สุดยอดครับ <laughs> เห็นบ่ครับ อุ้ย เป็นไดพี่น้อง เป็นได คักบ่ เอาเหงานี่ก่อน โอ้โห พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้โห แนมไปไกลๆครับ แนมไปไกล เห็นบ่ อ๋อ นี่ เอาเหงานี่ก่อน เอาเหงานี่ก่อนเฮาครับ ทั้งดอกงาม ทั้งออกหมู่ใหญ่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันอยู่เทิงโคกเทิงเขาเทิงป่าครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เห็นบ่ครับ อีหยังทางหลังเฮา ป่ายูคาครับ ถ้าป่ายูคานี่เฮาก็น่าสิมาเลาะเห็ดผึ้งขมเนาะ เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดผึ้งยูคาครับ ก็หลังจากที่มีฝนตกลงมาหว่าง 2-3 มื้อครับ เฮาก็เลยขึ้นมาเลาะเบิ่ง เนื่องจากว่าเห็ดโคกก็ห่างหลายครับ ไปก็บ่แม่นบ่ไปเด้พี่น้อง ไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้ ที่ไปเห็นลงคลิปเฮาบ่ได้เลยครับ <laughs> ครั้งนี้ก็ลุ้นกันเบิ่งเนาะ หมานบ่หมานก็ได้ มื้อนี้ก็ได้ ลางหาได้จักก้อยครับ นะครับ ถ้าออกก็สิเป็นชุดสองนะพี่น้องเนาะ เห็ดยูคาก็ได้ ครับ ลุ้นนำกันเรื่อยๆ นี่ละ โอ้โห เกิดอยู่ครับ เกิดอยู่ เกิดอยู่ ชุดแรกแหกหมานเฮา ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ แต่ก็พอให้ได้เก็บอยู่เนาะ ฮอยป่าแหลกอีหลีครับพี่น้อง โอ้ ฮอยเขาเจ้ามาเก็บอยู่ครับ น่าสิเกิดห่างๆครับพี่น้อง บายแฮงก็บ่ได้เด้อครับ หัวหลุด หม่องละดอกสองดอกครับ อ๋อ นี่เด้ครับ งามเลยนี่ จุ่มกันอยู่ครับ สามสี่ดอก พิกัดกะเขาบังเหยเด้อครับ โอ้ ดอกนี้งามๆครับ เล็มไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวก็หมานเนาะครับเนาะ น้อยๆ อยู่ก็มีครับ โอ้ เปียกๆ พี่น้อง บ่แม่นเห็ดละโงกสิหลงออกอีกซะใดบุครับ เห็ดผึ้งขมคือออก <laughs> ก็บ่แน่ครับลางเที่ยก็บ่ออกคือกันเห็ดละโงกถ้าเห็ดผึ้งขมออก เพราะว่าสังเกตเบิ่งแล้วดอกเห็ดผึ้งขมบ่ท่าว่าสิสมบูรณ์ปานใดเดะนี่ครับ เหงานี่นะครับ บ้านพี่น้องแล้งบ่น้อครับ ทางนี้ก็สิว่าแล้งก็พอกระเทินนะครับ แต่ว่าตกก็ตกบ่แฮงอะ โอ้ยพี่น้อง ดอกนี่เดี๋ยวมันใหญ่คักแท้ นี่ครับ ดอกหนึ่งน้อยๆ นี่จงไว้ ครับเบิ่งพี่น้อง โอ้ ภาพอาจสิบ่อันนี้เด้อพี่น้อง ฟ้าว อื้อหือ อู้ ดอกใหญ่อีหลีครับ เห็ดผึ้งขมฮ่มนี่ โอ้ เรื่อยๆ ครับ ป๊าด พี่น้อง พ้อของดีแล้วบาดนี้ เบิ่งครับ เป็นเงาเลย เพีย นี่ก็แม่น นี่ครับ โอ้ ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้โห แนมไปไกลๆ ครับ แนมไปไกล เห็นบ่ ป๊าด นี่แหม โอ้โห สีม่วงๆ นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง มีแต่เห็ดผึ้งขมครับ เบิ่งเงานี่ เบิ่งเงานี่ ป๊าด จังบ่พี่น้อง จังบ่เพีย เพีย โอ้ จังได๋มาออกคักแท้เงานี่ พุ้นนะครับ น้ำปลาหมู่พุ้น พุ้น แม่นหมดเลยพี่น้อง พุ้นนะ ยาวไปพุ้นเลย โอ้โห สุดยอด ไป ลุยครับ ลุย โอ้ย เอาเงานี่ก่อน เอาเงานี่ก่อนเฮาครับ เทิงดอกงาม เทิงออกหมู่ใหญ่ครับ แต่ว่าเฮาก็ย่างมาโดนแล้วเด้ครับ หัวก็พ้อครับ บ่ได้ออกทั่วป่าเนาะครับเนาะ ลุยหม่องนี้ต่อเฮา เงานี่ไหมพี่น้อง อ้อมมาเก็บทางนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ <laughs> เห็นบ่ครับ อุ้ย เป็นไดพี่น้อง เป็นได คักบ่ เอาหนอนนี่ก่อนนี่ ดอกกำลังพอกินเลยครับ ดอกบานแล้วก็มีครับ ตาลายบ่น้อพี่น้อง ตาลายขออภัยนะครับ สองดอกกำลังเกิด งาม ปาดโธ่ ไข่เห็ดผึ้งขม <laughs> เฮาบ่เอาครับ เฮาบ่เคยกิน ดอกหนึ่งครับ อู้ ดอกนี้ใหญ่เติบครับ ทางนี้มีฮอยคนเขี่ยอยู่ครับ แต่ว่าน่าจะเขี่ยตอนมันกำลังดอกน้อยๆ อะ เบิ่งป่าหญ้ามันเป็นเปิงๆ เนาะพี่น้อง เห็ดมันลอยออกหลายมื้อแล้วครับ จนว่าบานแล้ว แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีผู้ใดได้ไปเลยเด้พี่น้อง น่าจะเป็นบ้านอื่นเขาเจ้าเพิ่นมาเลาะเบิ่ง เพิ่นสิสบออกพอดีแหละครับ ได้สองดอกครับ เน่า เบิ่งเอาเด้อครับ เดี๋ยวก็ว่านี่แหละครับ โทษแต่ยูทูบเบอร์ว่าลงคลิปให้คนมาเก็บ <laughs> อันนี้เขาเจ้ามาเก็บก่อนเฮาอีก <laughs> ก็ถือว่าออกห่างอยู่เด้ครับพี่น้องเพราะว่านี่เขาก็ขี่เลาะเบิ่งมานี่เป็นป่าที่3ครับป่าที่2ได้น้อยเดียว มันก็เจ้าเขี้ยวหมดเนาะ บานนะครับนี่ จุ่มนี่งามๆเลยครับ แนมเห็นบ่ครับพี่น้อง <laughs> ต้องสังเกตดีๆครับ โอ้ยงามหลายครับเนี่ย ครับพี่น้องกะมาสรุปผลงานการหาเห็ดผึ่งยูคาผึ่งขมของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กะขึ้นมาเลาะเบิ่งครับกะพอได้อยู่ได้กินอยู่เนี่ยครับเนี่ย ถามบ่ว่าออกหลายบ่บ่าวบอกว่าออกบ่หลายเด้อครับแต่ว่า มีเหตุผลอยู่ เดี๋ยวบ่าวสิถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเป็นหยังเห็ดจังสิออกแค่นี้ <laughs> เฮาก็ไปได้อยู่โฮมเดียวครับที่ว่าดอกใหญ่แล้วก็เป็นหมู่เนาะนอกนั้นนี่โอ้โหย่างมา ขี่รถมาเลาะป่านั่นป่านี่มาฮอดป่าสุดท้ายแล้วก็ออกห่างๆครับ ออกอยู่แต่ออกห่างๆ เนี่ยครับเป็นเงาก็มีเด้อพี่น้อง ก็สำหรับท่านใดที่ว่าอยากมาเก็บบ่าวกับว่าท่านนี่อยากให้มาดอกเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าถ้าย่านบ่าวตัวก็มาลองเบิ่งก็ได้ครับ เฮาก็ หัวก็ฮู้เนาะว่าเห็ดชุด2มันออกแต่ว่าเขาเจ้าอ่ะเพิ่นมาเก็บน่าจะมาเก็บไปแล้วบ่ต่ำกว่า2มื้อครับ <laughs> เพราะว่าโอ้โหร่องรอยนี่เป็นหลักฐานชัดเจนมาก <laughs> เอาครับคลิปนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องเฮาสิมาให้เบิ่งเนาะเป็นหยังบ่าวว่าจังบ่เป็นตามา <laughs> พี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย สภาพป่าเห็ดผึ้งขม ตามจริงเห็ดน่าสิกำลังสิออกเนาะน่าสิออกหลายกว่านี่อยู่ดอกแต่ว่าพี่น้องเบิ่งครับใบไม้มันเปิดหมดเลยเนี่ยฮอยเขาเจ้าเคี่ยน่าจะเป็นเมื่อวานครับ นี่แหละครับการหาเห็ดมันก็มีการหาเห็ดที่ถูกวิธีเลยพี่น้องหาแบบใดจังได้เก็บหลายมือหาแบบใดคนมาที่หลังจังบ่ปล่อยบ่ด่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่บ่าวว่า 100% ครับผู้มาเก็บที่หลังนี่จังได้เพิ่นจมเด้นี่ เพราะว่าเขาเคยได้ยิน <laughs> หาลังเจียเขายืนอยู่หม่องนี้ เนี่ยเขายืนอยู่หม่องเห็ดออกเนี่ย ดันว่าเขาเจียก็มีเนี่ยครับเหตุผล คือว่าหาเห็ดแบบนี้คือว่ามือเดียวครับเรียบร้อยมือหลังบ่ต้องมาแล้วเจียเห็ดตายเรียบร้อยซุ้มดอกน้อยมันก็บ่ใหญ่ นี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไว้ครับ ปลาเห็ดแปลนไปเบิดเนี่ยบ่าวว่าบ่ต้องมาครับดีที่สุดครับบ่มีไอฟรีพี่น้องบ่เสียค่าน้ำมันพร้อม ครับพี่น้องกลับมาเปิด ของฝากเนาะพี่น้องเนาะ ของฝากนี่ น่าจะส่งมาจาก เอื้อยฝนครับเอื้อยน้ำฝนนี่เพิ่นเป็นแฟนตัวยงเนาะเพราะว่าได้คอมเมนต์บอกกันดูๆอยู่จำได้ครับเนี่ย เพิ่นน่าจะอยู่ อำเภอนาดูนเนาะตำบลนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม <laughs> ขอบใจได้หลายเด้อเอื้อยเด้อ เพิ่นส่งจากเพิ่นส่งหยังมาดอกพี่น้องกล้องบักใหญ่เด้อครับนะ เดี๋ยวเรามาเปิดของฝากนะครับนะ
กันไกลเลยบ่าวกันไกลเลย พี่น้ำฝนราชลินเด้อจ้าเด้อ แฟนตัวยงจากม้หาสารคามเนาะ
โอ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม
เต็มกล่องเลยพี่น้องเลย
่ อันนั้นไรบ่าว อ่านทางนี้อ่านทางนี้
นี่ ซื้อเพิ่นน้ำฝนกลดา
เดี๋ยวน้ำฝนเนาะ
แม่นบ้านนาดู
แกส่งอะไรมาให้เนาะน่ะบ่าว
นี่น่าจะเป็นกางเกงวอร์มมั้ง
โอ้
<laughs> โอ้พอดีเลยบ่าวมักใส่ครับบ่าวมักใส่ไปเฮ็ดงานไปเก็บเห็ด
เอ้ยน้ำฝนเห็นกางเกงบ่าวดอนเป้าแตกว่าสั้น
<laughs> โอ้ครับ พอดีเลยครับบ่าวมักแบบนี้แหละบ่าวว่า
กางเกงขยันเนาะ
มันใส่สบายครับใส่สบายเนาะ อาจจะเป็นกางเกงวอร์มเนาะ
กางเกงขยัน ใส่ขึ้นโคก
ใส่นอนเว้นบ่ได้เด้นี่พี่น้องใส่แล้วต้องขึ้นเขาก็ไปเฮ็ดงานอย่างเดียว
อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรนอน นี่เป็นครั้งแรกเนาะจ๊ะเนาะที่บ่าวดอนได้รับของฝากจาก FC
ครับเป็นครั้งแรกเนาะ
โอ้ยตื่นเต้นและดีใจเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ
ดีใจหลาย เอาผักขม่ากับ ผ้าถุง
ป๊า
ผ้าสิ้นเนาะ
ด แกไปซื้อมาให้หลายแท้
เก่งใจแท้
ป๊าด
อันบ่บอกก่อนเด้อพี่น้องส่งมาแล้วจังบอกเปล่า
เซอร์ไพรส์มาก ส่งมาแล้ว โทรมาบอกเนาะ อันนี้คืออะไร
นี่คืออะไรเอ่
ป๊าด
ย
สามกล่อง อันนี้
อาหารทะเลครับปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก พอดีเลย
ห่อข้าวไปกินมันโคกสิ
ห่อข้าวไปกินทั้งโคกหรือไปไฮเนาะทอดข้าวเหนียวสุดยอดครับกินง่ายครับเนี่ยของพกพาง่ายกินง่ายไปใส่ก็สะดวกครับ
ของแซ่บเลยแหล้ว
ครับจึงเด็กก็ขอบคุณหลายๆเลยเอ่ยเด้อ เอาครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ